ดิฉันปรางทิพย์ วดีศิริศักดิ์ ครูโรงเรียนคอวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมค่ะ ดิฉันจบการศึกษาศึกษาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งการสอนภาษาไทยจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น และครุศาสตร์มหาบัณฑิตหลักสูตรและการสอบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองทั้งในและต่างประเทศ โดยได้รับคัดเลือกจากสถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูแห่งอาเซียน เข้ารับการพัฒนาครูนวัตกรรมด้วยนวัตกรรมของประเทศญี่ปุ่น และได้รับเชิญจากสำนักงานเลขาธิการครุสภาเข้าร่วมการประชุมสภาครูอาเซียนบวกหนึ่งครั้งที่ สามสิบแปด นำสู่การวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาแนวปฏิบัติที่ดี การจัดการเรียนรู้ออนไลน์เชิงรุกด้วยวิธีการแบบเปิด เพื่อส่งเสริมความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา จนได้รับรางวัลชนะเลิศในการนำเสนอในงานประชุมวิชาการระดับชาติ ตลอดจนนวัตกรรมคุณธรรมนำความรู้สู่ความเป็นเลิศด้านภาษาไทย นวัตกรรมทางการศึกษาที่ไม่ทิ้งผู้เรียนคนใดไว้ข้างหลัง พัฒนาขึ้นโดยใช้กรอบแนวคิดจากทฤษฎีโซเชียลคอนสตรัคติวิสต์และทฤษฎีการเรียนรู้ทางปัญญาสังคม ควบคู่กับระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ที่มีการวิเคราะห์คัดกรองผู้เรียนรายบุคคล วางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก โดยเลือกรูปแบบที่เหมาะสมกับเนื้อหาวิชา เน้นการบูรณาการให้นักเรียนสามารถเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนรู้สู่การใช้ในชีวิตจริง ทั้งยังสามารถบูรณาการเนื้อหาวิชาสู่การสร้างคุณค่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
สิ่งที่เห็นได้เด่นชัด คือการพัฒนานักเรียนจากโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบล สู่ความสามารถบนเวทีในระดับชาติ และที่สำคัญคือการนำองค์ความรู้วิชาการ สู่การสร้างคุณค่าด้วยประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น
ผมภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้นำเสนอภาษาโซ่ ผ่านการเขียนสารคดีภาษาโซ่ ซึ่งภาษาโซ่นั้นเป็นภาษาประจำถิ่นของคนในหมู่บ้านของกระผมครับ
ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานรายวิชาภาษาไทย ในระดับสถานศึกษาค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับภาคและระดับประเทศ ทั้งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลสูงสุดจากการตอบปัญหาวิชาการวิชาภาษาไทยจากรายการเก่งจริงชิงค่าเทอม วันรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรางวัลชมเชยการประกวดเรียงความเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์จากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม รางวัลชมเชยการประกวดสุนทรพจน์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร รางวัลระดับเหรียญเงินการประกวดโต้สาระวาที รางวัลชมเชยการประกวดเรียงความจากสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา รางวัลผลงานเขียนผ่านการบรรณาธิการกิจจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดเรียงความเฉลิมพระเกียรติจากเขตตรวจราชการที่ สิบเอ็ด เหนืออื่นใดคือผู้เรียนสามารถใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารในการบริการสังคมและเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา โดยได้รับพระราชทานทุนการศึกษาและทุนการศึกษาจากมูลนิธิต่างๆ จากผลในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสังคม จึงส่งผลให้ครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ รางวัล Next Generation Teacher ระดับดีเด่นจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับประเทศ รางวัลระดับดีมากประเภทครูผู้สอนด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษา จากผลงานที่เป็นเลิศสู่การบริการวิชาการ โดยได้รับเชิญจากหน่วยงานและสถาบันทางการศึกษา ให้เป็นวิทยากรในการให้ความรู้ทางด้านการใช้ภาษาไทย และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อาทิ การได้รับเชิญจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ร่วมกับโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ให้เป็นวิทยากรครูไทยปฏิบัติตัวอย่างไรให้เหมาะสมกับเด็กเจนซี การได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นกรรมการการประกวดสุนทรพจน์ การได้รับเชิญจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นคณะทำงานในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ และการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกสู่สมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน การได้รับเชิญร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในแนวทางการพูดสุนทรพจน์และการตามรอยพระยุคลบาทเผยแพร่ทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี การได้รับเชิญจากโครงการขยายผลศักยภาพครูรางวัลมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เป็นวิทยากรโครงการพัฒนาความสามารถการพูดสุนทรพจน์จากห้องเรียนสู่ความเป็นมืออาชีพ การได้รับเชิญจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาเป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อการพัฒนากรอบแนวคิดการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่บทความวิจัยตีพิมพ์ในวารสารอิเล็กทรอนิกส์ทางการศึกษา การเผยแพร่นวัตกรรมในเว็บไซต์วันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดจนการเผยแพร่แนวคิดและแรงบันดาลใจผ่านสื่อมวลชน อาทิ รายการพัฒนาเด็กไทยก้าวทันโลก ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย รายการข่าวเด่นทันสถานการณ์ทางททบห้า รายการพฤหัสเช้าข่าวสพท ช่วงสานพลังครูสพท ทาง โอเบก Channel การบริการวิชาการระดับนานาชาติ โดยเป็นแบบอย่างการพูดสุนทรพจน์แก่อาจารย์และนักศึกษาสาธารณรัฐประชาชนจีน การใช้ความรู้ความสามารถเป็นคณะกรรมการฝ่ายประเมินผล การจัดประชุมสภาครูอาเซียนบวกหนึ่งครั้งที่ สามสิบแปด
ปรางทิพย์วดีศิริศักดิ์ครับเป็นครูผู้ใช้นวัตกรรมทางการศึกษา และเป็นครูที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครู ในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน จนสามารถพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้มีสมรรถนะในการใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องเหมาะสม
ณวันนี้จึงประจักษ์ชัดแล้วว่า ด้วยผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และนวัตกรรมทางการศึกษา ไม่ได้จำกัดเพียงการพัฒนาเด็กและเยาวชนโรงเรียนคอวิทยาคมเท่านั้น แต่ยังผลสู่การพัฒนาเด็กและเยาวชนทั่วประเทศไทย เหนืออื่นใดคือการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ภาษาไทยในระดับนานาชาติ